สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Keno HappyDay Channel ค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas ล่วงหน้านะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็คริสต์มาสวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
วันนี้ที่อะไร
ยี่สิบสี่
อ๋อ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสล่วงหน้านะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ไปลงไปปุ๊บก็จะกลายเป็นย้อนหลังทันที โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เรานะคะจะไปงานคริสต์มาสจับฉลากบ้านพี่ฟุกค่ะเย้ปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่พี่ฟุกจัดหรือปีที่สามก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราไปครั้งที่สองนะคะ เราก็จะไปจับฉลากกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนปีที่แล้วเป๊ะเลยคือเรากำลังจะไปซื้อของขวัญจับฉลากค่ะเพื่อนๆมาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะซื้ออะไรเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเราจะไปถึงตอนไหนแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะกินอะไรไม่รู้ด้วยคือไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไร ถ้าเธอจะเอาอะไรไปจับ
ไม่รู้
ส่วนเรานะคะ เราจะเอาความรักของเราที่เรามีใส่กล่องกระดาษลงไปแล้วก็ผูกโบคนที่ได้ไปต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย
ด่าเธอดิ เหี้ยอะไรไม่รู้
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ของขวัญแล้วนี่อ่านี้เราก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันน่ะนัดว่างานเริ่มทุ่มหนึ่งใช่ปะซึ่งตอนนี้ก็เท่าไหร่จ๊ะ
สองทุ่มแล้ว
สองทุ่มแล้ว ยังไม่ได้ไปบ้านมันเลยยังไม่ได้ถึงรถยังไม่ได้อะไรเลย ดูกันว่ากูจะโดนด่าหรือเปล่า มาถึงแล้วช้าสุดมัน
กิโน
มาแล้ว
ไปอยู่ข้างนอก
ฮะ
ใครมึงเข้าออกไป ออกไปสัตว์
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่ฟุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก่อนเข้างานก็มีการสวอป
สวอปเองได้ปะ
จมูกเหรอพี่ เอาดีตาย
ว่า
กลัวดิ
กิโนไรต้นไม่มาเหรอ
ฮะ มันเป็นไงอ่ะ
แต่จมูก น้ำตาเล็ดแล้วเนี่ย
พี่ไปทำอะไรไปตรวจอะไรมานะ
หนูไปตรวจแบบอันนี้มาน้ำลายอ่ะ
อ๋อแล้วตัวคนอื่นเลย
เอามา เอ้ากูโดนอยู่จมูกฟรี
เออมาไม่ได้เจอนานยังไงปีนี้มึงอะยังไง
ยังไงอะ
ไหนเก้าศูนย์มึงอะเก้าศูนย์เหรอพี่ฟุ๊กเอามงไปเลย เอามงไปเลยค่ะตอนแรกเลยตอนแรกบอกแต่งธีมเก้าศูนย์กูงงเก้าศูนย์ยังไง
เปิดรูปให้ดูกูขอตบหน้านะ
ฮะ
ขอตบหน้า
อ่ะได้ ขอดู
ขอตบหน้านะ
เออ กูขอดู
เตรียมตัวเลยนะ
อ่ะกูขอดู
ไม้มันจะมันจะตบหัวแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่านี่ก็หลิวเพื่อนเรานะคะก็คือไม่ได้ไม่ได้เจอนานมาก
เอฟ ซี จำได้ไหม
จำนานแบบนานมากขอดูการแต่งตัวหน่อยขอดูการแต่งตัวหน่อย เออเก้าศูนย์หนึ่ง เตยอ่าเก้าศูนย์นะคะ สองพันไงก็เก้าศูนย์ไงก็เหมือนกัน
กับแฟชั่นก็สูงคน
ไม่เหมือน
เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เหมือน
ใช่
ไม่เหมือนหรอ
ไม่เหมือน
พี่แม่ให้ความรู้อ่ะ
อ่ะปี เก้าสิบ นะ ก็คือจะเป็นปีตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า ถ้า สองพัน คือ สองพัน ขึ้นไป
สองพันคือปี bad taste
อ่า
เก้าสิบมันเป็น feel แบบว่าสีสันหน่อย เก้าสิบเป็นสีสันแบบว่า ถ้าเปรียบก็เหมือนแบบ street street หน่อย แต่ปี สองพันจะแบบเอวตาม ถ้าเป็นผู้ชายก็โชว์เกงในโชว์บ็อกเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่งอยู่ แต่งแต่งอยู่สักพักนึงเอาเอาเนคไทมาใส่อย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเสื้อคอปกผู้ชายแบบนี้
โอเค หนูเข้าใจผิดมาตลอดว่าเก้าสิบกับสองพันเหมือนกัน
ไม่รู้อะไร
อ่ะดียังไงอ่ะปีนี้แต่งตัวขอขอดูการแต่งตัวหน่อยค่ะ เออ เออ สวยอ่ะอีดอก รับบทเป็นกะหรี่ยุคเก่า ไม่ได้ปะเออ กูชอบมาเก่งลาบอ่ะสู้ต่อได้ปะ ได้ ปีนี้เป็นปีที่คนเยอะมากเลยนะคะ งานบ้านพี่ฟุกคือแบบเยอะแบบเยอะกว่าปีที่แล้ว นี่ต้องใส่ทุกคนนะคะ เขามาอ้วนใส่อะไรอ่ะ อ่ะเราไปกันนะ หนีหล่นไปแล้วหนึ่ง ไม่ได้เจอมานานมากประมาณถึงปีปะ
ไม่ดูกล้องก่อนเบี้ยวขนาดไหนกีโน
คือแบบไม่ได้เจอมันนานมากทุกคนตั้งแต่ตอนนั้นอะเจอมึงล่าสุดคืองานนี้ปะปีที่แล้วทุกคนคะมันเคยชวนเราเล่นบาสที่บ้านมันแล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยว
อ๋อปิดกล้อง
เดี๋ยวกูนัด <laughs> เดี๋ยวกูนัดมึงเดี๋ยวกูนัดรอแม่งนัดมาเดือนนึงมันยังไม่นัดเลยจนวันนี้มาเจอมันมันก็ยังไม่พูดถึงกูว่ามึงลืมแล้วแหละเอาจริงเฮ้ยสัตว์โอ้ยน้องน่ารักมากอะน่ารักน่ารักกว่าพ่อมันอีก
น่ารักกูอีกเหมือนกูเลยดูดิ
เออไปน่ารักกว่าพ่อจริงเฮ้ยแต่มีอย่างนึงที่เหมือนกันปากน้องอะคล้ายมึงปากน้องอะคล้ายมึง
ดูดิ ใครปากมึง
แต่หลังจากกินเสร็จนะคะ ก็พี่ฟุกเขาก็จะมีการเหมือนแบบอวดการแต่งตัวว่าแบบเออใครแต่งมาโอเคเขาตีนสุดอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็กำลังโหวตกันอยู่นะคะ
ชื่ออะไรอ่ะ นี่นี่กินได้เลยหยิบได้เลยโอเคปะ
อันนี้ก็คือชื่อเรานะคะ
อันนี้เงินนะที่คนจะชนะได้ได้จริง
โฆษณาได้เท่าไหร่
ที่นี่ที่สองสามร้อยห้าร้อยแล้วก็มีเกมมีเล่นเงินในเกมอีกอันนี้เอาที่ชอบจริงๆนะไม่ใช่แบบตอแหลให้กันเอง โบกหน้าให้
โหดไม่ไหว
เวทีนี้ร้องโมงค่ะเวทีนี้ ที่หนึ่งรางวัลนาจะมาตายไม่ได้ หนึ่งพันบาท
ที่สองคือแน
ที่สามสามร้อยมาที่สามสามร้อย
อยากโดนฉันแกงว่ะ
อันนี้ก็เป็นเกมเก้าอี้ดนตรีนะคะเรามาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันชิงกันห้าร้อย
เฮ้ยมันนึงดิ เดิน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 
อย่าตบกันอย่าตบกัน ต่อไปผู้ชายค่ะ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ยังไงยังไง
อยู่ใกล้ๆหน่อย
เออ ยังไงยังไงยังไง เออ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เอาเธอทำไมมันกากจังอะทำไมเธอกากจังอะ
ขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์หน่อย
ใครอยากรู้วิธีทำได้ ฝากโทรศัพท์คือจะพังจะพังมือถือเหรอ
เอาแรงอ่ะ แรงอ่ะ
โอ๊ยจะว่าสงสารอ่ะ สงสาร รักเกมนี้สู้ๆนะเหยียบลูกโป่งสู้ๆนะเอาเงินมาให้ฉัน
ให้ชนะก่อน
มีใครแตกบ้างยัง แตกหนึ่ง
บอล
เอ้ยแพ้อีกแล้ว อ้วน
อยู่ปะลูกโป่งยังอยู่ปะ
อ้วนแพ้อีกแล้วอ่ะ
ไม่มันผลักก็โดนหินมันระเบิดอ่ะ
กะโหลกมากเลย อันนี้ก็คือเหล่าคนกลัวลูกโป่งทั้งหลายแหละกลัวกลัวเหมือนกันเลยไม่ลงกลัวอ๋ออันนี้คือหิว
ตรงไหนเมื่อกี้อ่ะ
ต่อไปก็จับของขวัญแล้วก็คือไม่อยากได้ของเตยเลย
กูไม่อยากได้ของมึงเหมือนกัน
จับให้ของใครต้องแกะเลย
แกะเลยแล้วก็ใช้เลยมันเป็นอะไรก็คือใช้เลย
โดนหัวไม่รู้นะถ้าห่อมาไม่ดีอ่ะโดนหัวไม่รู้ไม่เกี่ยว
ของใครไม่ได้ก็โดนโหถ้าเป็นเสื้อก็ต้องใส่เลยเป็นกางเกงก็ใส่เลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรเธอคนแรกเลย
แค่นั้น อ่านั้น นั้นเธอเบอร์หนึ่งปะเธอเปิดเป็นคนเปิดเลย
อ่ะ ได้ของตัวเองจ้าเฮ้ยเอาอ่ะ
เอามา เริ่มเลย
เฮ้ยจะจับแล้วนะคะได้แล้วนะคะนี่
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
อุ๊ย
ใคร
อ่า
อ่าแกะเลยแกะเลย อะไร
มันมีความนิ่มอ่ะ
ตุ๊กตา
เออมีความนิ่มแบบว่านุ่มๆมาก อุ๊ย อะไร
อุ้ยบ้านพร้อมโฉนดรถยนต์มอเตอร์ไซค์
ไม่ค่ะมันตัดของขาดค่ะ
อันนี้
นิดเดียว นิดเดียว
เอ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักจังเลย
ตัวหนึ่ง
นี่
อ่าปากยา
อ่า ป้า
อ่า ไอ้
ของแตงอ่ะ
ไอโฟนสิบสองหรือเปล่า
ปีโบดัง
กุญแจรถหรือเปล่า
อุ้ยจริงเหรอ
อยากได้ขึ้นมาเลย
นี่
เออเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เหี้ยมันไม่เขียนหกหรือเก้าไม่รู้อะ
ของจริงของจริง ไม่ถามเขาจะหกหรือเก้าแค่ไรคนต่อไปก็เป็นที่เหลือ
ห้าหกหรือเก้า
เอาหกกัน อ่า
เออ
อ่า อ่าใช้เลยใช้เลยเป็นไรอ่ะ
อุ้ยเปิดเสื้อเปิดเสื้อหน่อย
ไม่มีใครรู้
อุ้ย
อุ้ย
หอยบุ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแกะเลยเดี๋ยวให้คนอื่นเห็น
เออ
เอาเดี๋ยวจะช่วยแกะ
อันเนี้ย
กันไกรดีกว่ากันไกรดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ก็ตัดไปเลยค่ะ
เหมาะกับมึงมากอีเตยเหมาะกับมึงมากอีเตยเหมาะกับมึงเลย
มันรู้ว่าใจชอบกินชาบู
เออไม่อยากได้อะ
อ๋อ ก็โค้งอีก เปล่าป่ะของมันมา
โยนไปแล้วเธอ
อุ้ย
ไม่ใช่
สิบเก้า
สิบ
เออ
ตอนนั้นเดียยังไง
แกะเลยแกะเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ
มันน่ารักอยู่
แกเลยใช้เลยเออ
สักพักหล่นเหมือนอีเตย
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ตัวเท่ากันตัวเท่ากัน
พี่น้อยอยากได้ของมันน่ะ
เออกูอยากเอากูกูหอยเยี่ยมมากนะพี่นะเอ้า เอากู
จริงเหรอ
เอาดิแรงมากมากกลัวก่อนเดียโก
ได้เลย
เดีย มือสั่นเดีย
เออแกะเลย
อะไรอ่ะ
ถอด
เออใส่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งอ่ะมันจะได้ของใค
สิบแปด
สิบแปด
ของล่า อะไรอ่ะลุ้นแทนนี่หรอ
กระเป๋า
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ย
พี่ฟุกยังไม่ออกใช่ไหม
ยัง
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าน้องวันมอบมอบ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เที่ยงอาบน้ำเราจะล้างมือ
อ๋อ
ยี่สิบสี่
เธอดูตื่นเต้นนะเธอดูตื่นเต้นนะ
เปิดมาไม่ตื่นเต้นนะโดนกันไกล
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ต้นมอน
แกแรงได้เลย
ไปดันออกแล้ว เฮ้ย
ใส่เลยใส่เลย
อ่ะยังไงสิบเจ็ดสิบเจ็ดของใคร แกะเลยใช้เลยแกะเลยใช้เลย เฮ้ย เฮ้ย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าสุดมันสุดเหวี่ยงมากปีนี้คือ คนเยอะกว่าทุกปีเลยทีเดียวเชียวนะคะบ้านพี่ฟุกก็อยากจะขอขอบคุณพี่ฟุกนะคะ ที่จัดงานสนุกสนุกแบบนี้ให้กับเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณมั้นท์ขอบคุณเพื่อนมั้นท์ที่ชวนตลอดเอออยากจะบอกว่าอยู่ยันหกโมงอะทุกคนนี่ก็คือแบบสภาพนะคะ ไปสวยมากกลับมาคือแบบหืมกูนึกว่าวิญญาณออกร่างไปแล้ว ก็สำหรับวันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย.